เออเห็นขี่นะแกเอาเข้ามาดูนะ
สวัสดีค่ะ ความรู้คู่รถโดยหนึ่ง sp มอเตอร์ ค่ะ วันนี้จะพาไปดูปัญหาที่หลายคนอาจกำลังเจออยู่นะคะ ก็เรื่องของน้ำมันซึม น้ำมันซึมออกมาทำให้เราจะต้องถ่ายน้ำมันเครื่องบ่อยด้วย แถมหยดเลอะเทอะ รถเราก็เลอะเทอะไปด้วยน้ำมันเครื่องนะคะ เวฟร้อยคันนี้เจอปัญหาซีลจานไฟรั่ว โอลิงจานไฟ แล้วก็ซีลเกียร์รั่วนะคะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ใช้เวฟร้อยก็สามารถนำไปเช็คได้กับรถตัวเองนะคะ เริ่มจากการใช้ค้อนดอกตอกแล้วก็ไขควงตอกนะคะ เพื่อที่จะถอดน็อตสองตัวนี้ออกค่ะ พอเราถอดจานไฟออกมาได้แล้ว เราก็จะเห็นชุดโซ่เราลิ้นนะคะ ซึ่งประกอบไปด้วยยางกดโซ่หักด้วยนะคะ ต่อมา กระบอกดันโซ่ลูกยางหายด้วยนะคะ หายไปไหน ต่อมา เฟืองปั๊มน้ำมันเครื่อง และตัวต่อมา โซ่เราลิ้นนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปถอดดูกันค่ะ เริ่มจากการ อ๋อ อีกตัวหนึ่งซีลเกียร์ค่ะ ที่จะต้องเปลี่ยน ตอนนี้ก็กำลังถอดกระบอกดันโซ่นะคะ เป็นน็อตเบอร์สิบสี่ด้านล่าง พอเราถอดกระบอกดันโซ่ออกมา เรามาหาเจ้าตัวลูกยางนะคะ หล่นเข้าไปด้านใน ในกรณีที่เพื่อนๆเปลี่ยนโซ่เราลิ้นมาแล้วรู้สึกว่า เอ๊ะ เพิ่งเปลี่ยนโซ่เราลิ้นมาแล้วทำไมมันยังดัง ดังอีกแล้ว กลับมาดังอีกแล้ว อาจจะเป็นไปได้ที่ลูกยางหรือว่ายางกดยางกิ้งหักได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ถอดออกมาเช็คดูได้นะคะ เหมือนนี่นะคะ ยางกระบอกดันโซ่ก็หลุดเข้าไปอยู่ด้านในนะคะ มันทำให้โซ่เราลิ้นดังด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเปลี่ยนยางกดโซ่แล้วก็ลูกยางกระบอกดันโซ่ไปด้วยค่ะ สปริงของกระบอกดันโซ่ก็โดนดันสปริงอีกตัวหนึ่งใส่สปริงอีกตัวหนึ่งดันมาไว้นะคะ เพื่อให้สปริงมันแข็งขึ้น เพราะว่าโซ่เราลิ้นอาจจะดังมาก่อนหน้านี้นะคะ ค่ะทั้งหมดนี้เราก็นำไปล้างด้วยนะคะ รวมถึงล้างตัวเครื่องด้วยนะคะ และนี่ก็เป็นอะไหล่ที่เราจะต้องเปลี่ยนนะคะ ค่ะ ซีลจานไฟ ยางกดโซ่บน ลูกยางกระบอกดันโซ่ โอลิงจานไฟ ซีลเกียร์ เริ่มจากการมาตอกซีลจานไฟนะคะ ให้นำซีลจานไฟฝั่งที่เห็นสปริงนะคะ หันเข้าด้านในตัวเครื่องค่ะ และต่อมาก็ใส่โอลิงจานไฟค่ะ ต่อไปก็ลูกยางกระบอกดันโซ่ และต่อมาก็มาเปลี่ยนยางกดโซ่ค่ะ แต่ว่ามันใส่ไม่ได้นะคะ มันฝืดเราก็เลยต้องถอดน็อตเบอร์สิบเจ็ดออกมา เพื่อที่จะมาถอดเขาเรียกว่ามาหยอดน้ำมันเครื่องตรงแกนนะคะ เพราะว่าให้มันหมุนได้ แล้วเราก็ขันน็อตกลับเข้าไปเหมือนเดิมนะคะ เป็นน็อตเบอร์สิบเจ็ดใช้ตัว ที นะคะ แล้วก็ใส่กระบอกดันโซ่ค่ะ สปริงดันกระบอกดันโซ่อีกทีหนึ่งนะคะ ขันน็อตไปยังไม่ต้องขันแน่นนะคะ แล้วก็ซีลเกียร์ค่ะ และอย่าลืมใส่โอลิงสองตัวนี้ด้วยนะคะ ถ้าไม่ใส่ก็ทำให้น้ำมันรั่วเหมือนกันค่ะ ต่อมาก็มาทากาวที่โอลิงจานไฟ ปิดเข้าไปได้เลยค่ะ ใช้ดอกตอกหัวทู่นะคะ ต้องใช้ดอกตอกกับไขควงตอกนะคะ ย้ำไม่งั้นก็น็อตไม่แน่นนะคะ ส่วนน็อตเบอร์สิบสี่ของตัวกระบอกดันโซ่ให้เติมน้ำมันเครื่องเข้าไปก่อนแล้วสตาร์ทเครื่องไว้แป๊บหนึ่งแล้วเราค่อยขันแน่นเข้าไปนะคะ ก็เรียบร้อยไปแล้วนะคะ กับการเปลี่ยนซิลจานไฟโอลิงจานไฟ แล้วก็ซีลเกียร์ยางกดโซ่บนลูกยางกระบอกดันโซ่นะคะ เราก็ประกอบได้เลยค่ะ แล้ววันนี้ก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปคลิปวิดีโอหน้า และอย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์เอาไว้ให้เป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ